สวัสดีค่ะแม่แอน เกตค่ะ
แล้วก็พ่ออิงกับเบบี้เกนนะคะ ตอนนี้นะฮะตอนนี้
ตอนนี้เราอยู่กันที่สนามบินภูเก็ตค่ะ
อ๋อบินมาเที่ยวภูเก็ตนะคะ
ใช่มาแบบมืดฟ้ามัวดินพายุเข้านะคะทอร์นาโดถล่ม
วันนี้เราจะไป รีสอร์ทชื่ออะไรคะ
ไปชื่อ
ถาวรบีชนะคะโอเค
ถาวรบีชค่ะ ตอนนี้ไปดูดีกว่าว่าเขาส่งรถมารับหรือยังนะคะ
ใช่ วันนี้นะฮะน้องกายต้องหาป้าย ถาวรบีชค่ะ มีไหมฮะถาวรบีช ฮะ มีไหมไหน ไหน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 นี่ถาวรบีชใช่ครับสวัสดีครับนี่มีคนมารับไม่ต้องนอนหนามบินแล้วค่ะไป
ใช่ใช่เย้
ขึ้นรถแล้วนี่รถกว้างขวาง นั่ง5 คนเองค่ะ
สบายมากเลย
นี่ มีอะไรด้วยมีอะไรด้วย
เกนมองไม่เห็นโอ้ยไม่เกน
โอ้โห เบบี้เกนไม่ถึง โอเคเดี๋ยวพาไปรีวิวรีสอร์ทได้หมดเลย
ฮะกอดขวดนมเลยเหรอ นอนกอดนั่งกอดขวดนมเลยเหรอครับ ดีแล้วนั่งคาร์ซีทไปอย่างนี้นะคะ ปลอดภัยที่สุดเลยใช่ไหม เบบี้เกนเป็นเด็กที่นั่งคาร์ซีทตลอดนะเลยไม่งอแงเลย
เบบี้เกนงงเลยนี่ที่ไหนอ่ะ
อาจารย์ อาจารย์ จ้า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 ยิ้มอมยิ้มเหรอ
คาด belt นะคะ ตอนนี้เราถึงโรงแรมแล้วนะคะ โรงแรมที่เราเข้าพักนั่นก็คือโรงแรมถาวร บีช วิลเลจ รีสอร์ทแอนด์สปาค่ะ
โอเคอยู่ที่หาดกัมมารานะฮะ
ใช่แล้ว
โอเควันนี้เรามาสายฝนชุ่มฉ่ำ
สงสัยแล้ว
เธอมากับฝนหรือเปล่าครับคนนี้
เธอมากับฝน สวยตรงที่เดินตากฝนแต่เราต้องไปตากฝน
<laughs> เดี๋ยวเราไปดูล็อบบี้ของเขาก่อนแล้วกันเนาะไป
ใช่ค่ะ
โอ้โห
ตอนนี้เราก็อยู่ในตัวบริเวณล็อบบี้ของโรงแรมถาวรบีช
ล็อบบี้เขา grand กันนะฮะเนี่ย
ใช่แล้วที่นี่จะเป็นแบบ
อันนี้เป็นอะไรฮะเนี่ยนี่แบบต่อสู้กันเหรอฮะนิดนึงนะฮะ
ที่นี่ก็จะไม่ใช่แอร์นะคะ เพื่อให้คนแบบรับลมทะเลอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อนี่ตอนที่เรามานี่ถึงขั้นหนาวนะฮะอันนี้ต้องบอกเลยนะ25 องศาวันนี้เพราะว่าฝนมันตกเนาะเดี๋ยวจะพาไปตรงนี้นะมีขนมให้กินตลอดวันเลยนะฮะ
คือแขกใครไปมาไม่ว่าจะห้องพักระดับไหนนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็จะมีบริการ
นี่
คุกกี้
มีคุกกี้นะฮะมีขนมปี๊บเหรอฮะนะ
นี่แล้วก็คุกกี้สับปะรด ใช่ใช่เฮ้ยจะบอกว่าอร่อยนะฉันชอบกินมาก
<laughs> แล้วก็สามารถมากดน้ำ
ก็จะมีน้ำตะไคร้น้ำมะขามน้ำเปล่า
ดื่มได้ฮะ โอ้น้ำสมุนไพรนะฮะ
ถูกต้องนะคะในส่วนของ
โอเค
Welcome Drink เนี่ยเขาก็เสิร์ฟเป็นน้ำกระเจี๊ยบให้เราเย็นชื่นใจ
อันนี้ดื่ม welcome drink น้ำกระเจี๊ยบกัน
ชื่นใจ
ชื่นใจเบบี้เกนนะเบบี้เกน
อยากกินมั่งเกาหูแล้วง่วงนอน
ง่วงนอน <laughs> อากาศมันง่วงอ่ะอากาศมันง่วงนอน
ง่วงนอนจะชอบเกา สบาย
เย็นสบายง่วงนอนมาก
ไปเดี๋ยวเราไปดูห้องพักเรากันดีกว่าค่ะ
โอเคค่ะ ไปค่ะโอ้โหตรงนี้อ่ะเป็นไงกายสวยไหม
ว่ายน้
โอ้โหสวยมากแต่น่าเสียดายฝนตกอ่ะฮะฝนตกนะ
ใช่
โอ้โหจะดูดิโอ้โห
คือจะบอกว่าสระน้ำเขาน่าเล่นมากเลยนะ เป็นสีฟ้าแล้วก็แบบว่าเหมือน
สวยงามอ่ะ
ำมันเหมือนกินนารีเฝ้าประตู
คดเคี้ยวอยู่ในลำธารอะไรอย่างเงี้ย
อะไรนะ
กินนารี
อ๋อกินนารีเหรอฮะ
เป็นผู้ชาย
จับจูบเลย ไม่ใช่ <laughs> มาม่าขามีอะไรคะเนี่ยโอ้โห
ตอนนี้นะคะมีไก่ด้วยค่ะไก่กระตากกระตาก
โอ้โห น่ากินมากเลยนะฮะเอาไม่ใช่อะฮะอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้นี่
เฮ้ยไม่ใช่แล้ว นี่เขาเลี้ยงเพื่อแบบว่าเป็นบรรยากาศ
อ๋อ สวยงามสวยงามโอ้
นี่ป๊าป๊ามองไปตรงนู้น
ต้องยอมรับว่าพื้นที่สีเขียวเขาสวยงามจริงนะ
ตรงนู้นมี
เฮ้ยรถรางเหรอ
รถรางด้วย
เหรอไปไหนอะ ฮะ
ไม่รู้ดิ เดี๋ยวเราต้องหาคำตอบให้นะ <laughs> นี่
รถไฟเหาะเปล่า เดี๋ยวไปดูพร้อมกันนะเดินมาอีกหน่อยเจอกระต่ายฮะของจริงของปลอมเนี่ย
ของจริง
เฮ้ยเขาใส่ถ่านเปล่ารุ่นเนี้ยฮะ
ไม่เห็นไหม
ฮะ
มีกระต่ายอยู่ด้วย
โอ้มีขี้กระต่ายด้วยเขาใส่ถ่านเปล่าเกส หรือรุ่นนี้ชาร์จแบตเอาฮะกาย <laughs> อุ้ย เอ๊ะ โอ้โห
เกือบ30 ตัวเลี้ยงแบบ
ตอนนี้เราไม่แน่ใจว่าเรามารีสอร์ทหรือเรามาสวนสัตว์กันแน่เนาะ
สวนสัตว์เนาะ <laughs> เดี๋ยว
<laughs> มีกระต่าย
ต้อง
สักพักเดินไปอีกเจอเต่า
ด้วย มีเหรอ
เรามาถึงห้องนอนเราแล้วนะคะ ห้องนอนของเราที่เราพักในวันนี้นะคะ เป็นห้องนอนประเภท Pool Access ก็คือติดสระน้ำสามารถกระโดดตุ้มตามตุ้มตามลงน้ำได้เลย
โอ้นี่อันนี้เป็นห้องแบบ twin นะครับของเด็กๆก่อน่นะคะมีตัวอะไรกระต่ายเหรอ
ใช ค่ะ
ใช่กระต่าย
ฮะกระต่ายโอเคเข้ามาก็ประมาณนี้อ่ะมีนี่โต๊ะแบบนี้นะคะมันสามารถส่องข้างๆได้ด้วยนะนี่เอามาลองส่องดูสิ
ได้หมด
เห็นได้ไหมเห็นข้างๆไหม
เห็น ข้างหมดเลย
อ๋อเห็นไปถึงข้างห้องเลยไหม
ไม่
เอาไม่ใช่อ๋อไม่ใช่อ่ะนี่ให้ดูนิดนึงอะไร
ใช่ละ
คืนนี้หนูไม่นอนเตียง
จะนอนนี่เหรอ <laughs> กายนี่ตลกอ่ะนี่นะคะอย่างที่บอกว่าเป็นห้อง Pool Access ก็คือว่า ห้องเราสามารถเปิดออกมาจากระเบียงเนี่ยระเบียงของห้องเนี่ยสามารถ
กระโดดเข้า
ลงสระได้เลยอู้ดูสระน้ำเขาใหญ่มากแต่ว่าโอ้โหวันนี้ฝนตกค่ะกระพริบกระพอบค่ะฮะ
เราเล่นเลยไหมคะเพราะยังไงเราก็ต้องเปียกน้ำ
อย่างนั้นเลยเหรอคะ
ไม่ดีมั้งคะเก๊เดี๋ยวป่วยนะเพราะเรายังต้องเที่ยวอีกเยอะ
<laughs> เดี๋ยวสักวันน่ะเดี๋ยวเราอยู่นี่หลายวันเดี๋ยวคงได้เล่นนะเดี๋ยวฝนคงหยุดเนาะเบบี้เกนแปมแปมไหม
เราอยู่นี่4 วัน
เดี๋ยวพี่เกนง่วง
ไปดูห้องน้ำกับอีกห้องหนึ่งของเราบ้างนะคะ ไป น้องกายพาไปดูในห้องน้ำหน่อยนะคะ
ห้องน้ำ
นี่ อันนี้ก็จะมีที่ให้เก็บกระเป๋านิดหนึ่งตรงนี้
ที่ตกด้วย อะไรนะ
แล้วก็นี่มีอ่างด้วยนะคะนี่ตรงนี้
นี่มีอ่างด้วย
โอ้ย
นอน จะวางตรงนี้
กายจะนอนตรงนี้อีกแล้วโอ้ยกายที่ง่วงจากไหนแล้วก็มีห้องขับถ่ายนะฮะ
เชิญค่ะ
แยกส่วนนะฮะมีสายชำระให้คะแนนสำหรับคนไทยแล้วก็มีฝักบัวเรียบร้อยเราพักกัน2ห้องนะคะเป็นห้องแบบเดียวกันนะคะ
เป็นห้อง connecting room สามารถเปิดต่อกันได้เหมาะสำหรับครอบครัวที่มีลูกแล้วแบบโตหน่อย
นี่สามารถเปิดได้ แยกกันนะคะนี่คุณพ่อคุณแม่นะฮะมานอนที่นี่ตรงนี้เลย
นอนห้องเดียวไม่พอ นะห้องน้ำอะไรจะเหมือนกันมันเป็น mirror แล้วก็อันนี้ก็คือเหมือนกันก็คือจะเหมือนกันแค่แบบกลับ
โอ้เตียงใหญ่มากใหญ่ดีนะฮะนี่ก็มีเหมือนเดิม เหมือนกันทุกประการ
mirror กัน
โอเค
แล้วที่สำคัญคืออะไรรู้ป่ะ
อะไรคะ
ราคามันเร้าใจมาก
เหรอฮะ
ตอนนี้ราคาแบบซุปเปอร์โปรโมชั่นนะคะเพราะว่าช่วงที่เรามาเป็นช่วงยังอยู่ในสถานการณ์ที่เขาควบคุมการระบาดของโควิดอยู่อะไรอย่างนี้
ซุปเปอร์โปรโมชั่นเลย
ราคาเขาก็เลยจะแบบลดสุดๆ 2,099 บาทเท่านั้นเองต่อหนึ่งห้อง
เฮ้ยจริงเหรอห้องอย่างเงี้ยนะโดดลงสระได้อย่างเงี้ยนะ
ใช่แต่จะบอกว่าทุกคนราคามันไม่ใช่แบบนี้ไปตลอดนะคะอันนี้คือเป็นราคาที่แบบ
ก็ต้องเช็คกับราคากับโรงแรมอีกทีหนึ่ง
นึกออกปะไม่มีคนต่างชาติเขาแบบว่าอยากให้คนไทยมาเที่ยวกันก็เลยให้ราคาพิเศษ
ก็รีบกันมานะ มารีบกันมาด้วยราคานี้ฮะราคาพิเศษนะฮะ
ใช่ค่ะแล้วที่สำคัญถ้าใครแบบไม่รู้ว่าคลิปนี้ออกไปตอนที่โปรโมชั่นไทยเที่ยวด้วยกันเขาต่ออายุให้หรือเปล่านะคะ ถ้ามาทันราคานี้ก็คือยังสามารถลดไปอีก 40% ได้ที่ทางรัฐบาล support ให้เรา
เฮ้ย พันนิดหน่อย
ถูก
พันนิดหน่อยได้ห้องแบบนี้โอ้โห
yes
โอ้ยไม่มาก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วเนาะ
ถูกต้อง
โอเคอ่ะเดี๋ยวเราจะพาไปดูส่วนอื่นๆนะคะตอนนี้ขอพักผ่อนแป๊บหนึ่ง
หนึ่ง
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 แมนแมนมาเอามามามาหามามาเร็วเร็วมาหามามามา มาเร็วเร็วครับ อ่ะเร็วเร็วมาเร็วเร็วครับ ฮะ
เด็กใหญ่กับเด็กเล็กเลย
คานเก่งเลยนะ
ใช้ข่าวด้วยนะปกติ
อาจจะมาหามาม่าอ่ะตุ๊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 
เอ้า นี
ไหนบอกมือ bye bye ก่อน
่
bye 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 เร็วๆ bye bye
หายไปไหนอ่ะ
เบบี้เกนครับ bye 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 มาหันมา bye bye เลยค่ะเร็วๆเอาจะเอาดอกมา
นั่นนะ
ตัดภาพมาอีกวันไง
ฝนหยุดแล้วอ่ะ
<laughs> ฝนตกเยอะจริงๆ
ถูกต้องค่ะ
ทริปที่เรามาเนี่ยนะฮะก็เดี๋ยวฝนหยุดแล้วไหนๆก็ฝนจะหยุดฝนหยุดให้เราเดินเที่ยวรีสอร์ทเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนสำรวจรอบๆโรงแรมเนาะ
โอ้นี่มีปลาหมึกฮะหน้าห้องเรานี่ปลาหมึก
เขาจะบอกว่าเขามี
ต้องบอกว่ามี sculpture มากเลยนะคะมี sculpture เยอะมากเลยพวกรูปปั้นเนี่ยประดับตกแต่งนะเต็มไม่หมดแต่ว่ามันจะออกเป็นแนวสัตว์และแบบ
ตัดโบราณอะไรเงี้ยเนาะ
กับแบบเนี่ยแบบไทยๆเนาะเนี่ยด้านซ้ายของเราตอนนี้นะคะจะเป็นสปานะ
ใช่
อันเนี้ยสปาก็ได้รับรางวัลด้วยนะคะ นี่อูเขียวเนี่ยแบบ
ชอบมากเลยค่ะคือ
มัน เนาะมันเขียวๆนะ
โรงแรมเขาอ่ะบริเวณกว้างนะแต่เขาจัดแบบเป็นสัตว์เป็นสวนเยอะ
ด้านหน้าเนี่ยนะคะคือเป็นสถานีรถรางเลยนะที่นี่มีรถรางสามารถขึ้นคือห้องพักที่อยู่ด้านบนเนินเขาตรงเนี้ยเขาก็จะต้องนั่งรถไอรถแทมนี้ไป
ไกล
ไก่ค่ะไก่หงอนสวย อันนี้อร่อยนักแหละ
ป้า ป้าทำไมมันหนีไปหมดเลย
นะ ไก่บ้านอย่างเงี้ยอร่อยมาก <laughs> ต้นกระบองเพชรมีดอกด้วยเพิ่งเคยเห็นของจริงของปลอม อ๋อของปลอม <laughs> เขาเอากระป๋องมาทำโบป้าก็ตกใจนะ
แต่
ตอนตรงนี้เนี่ยปกติจะมีสัตว์ออกมาเดินนะเขาว่ากันว่าแต่นี่เราเดินเดินนี่เขามันหลบฝนเนี่ยหรือยังไงหรือมันอากาศมันดีมันหลับ
ไม่มีกบด้วย
ฮะรู้แล้วเหตุผลที่เราไม่เจอเราถามเข้ามาแล้วสัตว์ต่างๆเนี่ยเขาจะมีเป็นรอบนะคะคือ 9 โมงถึง 10 โมงกับบ่าย
ใช่ 9 โมงถึง 10โมง
3ถึงบ่าย
บ่าย 4ค่ะ
4นะคะที่เราเดินอยู่นี่เที่ยง <laughs> สัตว์มันก็ไม่อยู่สิ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสหรือจะเก็บภาพให้ดูแล้วกันนะ ต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะฮะว่าที่นี่เนี่ยสระว่ายน้ำเขานี่นะ ใหญ่มากเบบี้เกนชี้อะไร
จ้างจ้า
จ้างโอ้โหสระว่ายน้ำเขาเนี่ยนะโอ้โหสุดยอดเลย
เคยเห็นจ้างหรือ
เปล่าจ้างมันตัว
จะมันจะตัวใหม่เบา
ไม่เบาจมูกยาวยาว
จมูก ยาวๆเรียกว่างวงใช่ไหม
<laughs> อุ้ยงง
งวงเปล่า
โอ้ เสียดายจังเลยอ่ะเดี๋ยวรอบ่าย 3นะถ้ามีเดี๋ยวจะมาเดินอีกทีหนึ่งบ่าย
โอ้ 85 years old
3นะ ฮัมเบอร์กับซาร่าค่ะโอ
อายุ85เหรอ
้ เฮ้ยซาร่าไม่ได้อยู่ที่ลิเวอร์พูลเหรอกาย
ใช่นั่นโมเมซาร่าต้องเติมเฮดไปด้วย
นั่นโมซาร่าอ๋อ <laughs> นี่อ่ะอุ้ยมีอะไรอ่ะขึ้นไปนั่งได้ไหมปลาหมึกหอย
หมูและ
หมูและพยูน
เดี๋ยว
<laughs> เราอยู่ที่ชายหาดแล้วนะคะ แหมบรรยากาศดีฝนไม่ตกก็บรรยากาศดีดี โอ้ชิงช้ายักษ์อ่ะ ฮะ
เยี่ยมมาก
มามาระวังเชือกขาดนะครับมามาขา <laughs> ดูเบบี้เกนเบบี้เกนเล่นชิงช้าเบบี้เกนเปิดพุงโชว์สะดือ โอ้โห อันนี้ใส่ถ่านกี่ก้อนรุ่นนี้ ฮะกายจับกระดองดูได้ไหม กายอย่ากลัวดิฮะ โอ้ดูสิกินใหญ่เลยอ่ะโอ้โหนี่มันสวนสัตว์หรือเปล่าเนี่ยฮะโอ้ให้อาหารได้ด้วยอ่ะ
เอาถอดถุงยางออกก่อน
โอ้เกาะนิ้วได้ด้วยโอ้
หลบ
สนุกแต่ก่อนกายกลัวนะแต่นี้กายไม่กลัวแล้วนะส่วนเกสไม่เคยกลัวอยู่แล้วฮะนกพวกนี้
เดี๋ยวกัดนะอย่าไปกัดนิ้วหนูนะ
<laughs> ดูดิ มันจะบินไปไหนล่ะบุฟเฟ่อยู่นี่ฮะ เอาไปแล้วเหรอขึ้นไปแล้วมีตัวหนึ่งไม่ได้กินเลยอ่ะกาย
ฮะ
ไม่ได้กินเลยมีตัวหนึ่งอ่ะเนี่ย
อ๋อ มันตามไม่ก็
<laughs> บ่ายๆอย่างนี้ครับตบด้วย
หนีลูกมาจิบชายามบ่ายสวยๆอ้าวกายเข้ามาทำไมเนี่ยอุตส่าห์จะบอก
หนีไกลเหลือเกินแป๊บเดียวอันนี้เป็นชุด afternoon tea นะคะโอ้โหนี่น่ากิ่
ใช
นมากเลยเวลาเริ่มบ่ายแล้วค่ะเดี๋ยวคลิปหน้านะคะเราจะพาไปว่ายน้ำโอเคติดตามคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ น่าว่ายมาก สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปของเราอยู่
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกรุ้งกริ๊ง
แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกริ้งเพื่อติดตามกันด้วยนะคะเอาบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย